สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สองทุกคนนะคะ วันนี้ครูผอนะคะ จะมาสอนนักเรียนในรายวิชาวิทยาการคำนวณ เรื่องการเขียนโปรแกรมแบบลำดับค่ะ ซึ่งสื่อที่ผอใช้ในวันนี้นะคะ สามารถดาวน์โหลดได้จากเว็บไซต์ของ ดี แอล ที วี ค่ะ เราเริ่มเรียนกันได้เลยนะคะ เรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้นะคะก็คือการเขียนโปรแกรมแบบลำดับค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้หน่วยที่สี่การเขียนโปรแกรม เขียนโปรแกรมแบบลำดับเพื่อแก้ปัญหา วันนี้ผอ.จะพานักเรียนมาทำใบงานที่ ศูนย์สอง พาพี่หมีเก็บน้ำผึ้งกันค่ะ จากตารางนี้นะคะถ้านักเรียนจะพาพี่หมีไปเก็บน้ำผึ้งอย่างปลอดภัย ควรหลีกเลี่ยงการเดินผ่านช่องทางใดบ้าง ให้กากบาททับช่องที่ไม่ควรเดินผ่านค่ะ ลำดับที่สองค่ะ ให้นักเรียนใช้ดินสอขีดเส้นทางลงไปในตารางด้านล่าง โดยเริ่มจากช่องที่พี่หมีอยู่ไปยังช่องที่มีรังผึ้งค่ะ ขั้นตอนที่สามค่ะ จากการขีดเส้นที่นักเรียนขีดไว้ในข้อสองให้เขียนลำดับ L R U D P เพื่อสั่งให้พี่หมีไปเก็บน้ำผึ้งค่ะ เราเริ่มทำใบงานกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราต้องกากบาทนะคะ ช่องที่ไม่ควรเดินผ่านค่ะช่องที่มีเสือใช่ไหมคะ มีนายพรานนะคะ นักเรียนก็กากบาททับช่องที่ไม่ควรเดินผ่านค่ะ ขั้นตอนที่สองนะคะ หลังจากที่กากบาทเสร็จแล้ว นักเรียนก็ใช้ดินสอนะคะ ลากจากหมีนะคะ ทำเส้นทางนะคะ เดินไปหารังผึ้งค่ะ อย่างนี้นะคะ จากเส้นที่เราลากสักครู่นี้นะคะ มาเขียนลำดับคำสั่งกันนะคะ อย่างนี้นะคะ อ่า เราเริ่มจากเดินลงใช่ไหมคะ เดินลงก็ต้องใช้ตัว D ค่ะ ข้อที่สองค่ะ เดินขวาใช้ตัว R ค่ะ สาม เดินขวาใช้ตัว R ค่ะ นะคะ เดินลงใช้ตัว D นะคะ ช่องนี้เดินขวาเขียนด้วยตัว R ค่ะ ช่องนี้เดินขวาเขียนด้วยตัว R ค่ะ เดินลงนะคะ เขียนด้วยตัว D ค่ะ เดินลงเขียนด้วยตัว D ค่ะ ช่องนี้เดินลงนะคะ เขียนด้วยตัว D ค่ะ ช่องนี้เดินขวาค่ะ เขียนด้วยตัว R ค่ะ เดินขวาเขียนด้วยตัว R ค่ะ เดินลงเขียนด้วยตัว D ค่ะ เดินขวานะคะ เขียนด้วยตัว R ค่ะ เมื่อเจอผึ้งก็เก็บน้ำผึ้งนะคะ เก็บผึ้งก็ใส่ตัว P อีกนะคะ นะคะ ก็ถือว่าภารกิจของเราก็สำเร็จเรียบร้อยไปแล้วนะคะ เรามาเติมลงในช่องได้เลยค่ะ เราใช้บัตรคำสั่งทั้งสิ้น สิบเอ็ด คำสั่งนะคะ ถ้านักเรียนคนไหนบันทึกไม่ทันนะคะ นักเรียนก็กดหยุดวิดีโอเอาไว้ แล้วก็บันทึกลงไปในใบงานของนักเรียนนะคะ คำถามหลังกิจกรรมค่ะ จากใบงานที่ ศูนย์สอง ให้นักเรียนเปรียบเทียบว่าเส้นทางที่นักเรียนเลือกเหมือนหรือแตกต่างจากของเพื่อนหรือไม่นะคะ คำตอบนี้นะคะ เราสามารถ พาหมีไปเก็บน้ำผึ้งได้หลายเส้นทางด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเส้นสีแดง เส้นสีน้ำเงิน หรือเส้นสีดำนะคะ ซึ่งถ้าผอ.ไม่ได้ทำให้นักเรียนดู นะคะ นักเรียนก็อาจจะมีวิธีการที่แตกต่างกัน ดังนั้นข้อนี้จึงให้นักเรียนวงเล็บข้อความคำว่าแตกต่างกันในใบงานได้เลยนะคะ แล้วก็ให้นักเรียนขีดเส้นทางอื่นๆนะคะ เพิ่มเติมด้วยสีอื่นได้เลยค่ะ ต่อไปสู่ใบงานที่ ศูนย์สาม ค่ะ แบบฝึกการเขียนโปรแกรมแบบลำดับค่ะ ให้นักเรียนช่วยเนตรนารีเดินทางกลับค่ายที่พัก โดยใช้บัตรคำสั่ง เพื่อให้เนตรนารีเดินทางกลับค่ายที่พักอย่างปลอดภัยค่ะ อันนี้ก็จะคล้ายๆกับสักครู่นี้นะคะ จะใช้คำสั่งที่เดินทางที่ยาวนิดนึงนะคะ เนตรนารีก็อยู่ไกลมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปลงมือทำใบงานกันเลยนะคะ
เนตรนารีของเราอยู่ด้านบนตรงนี้นะคะ ส่วนค่ายพักแรมของเราก็อยู่ตรงนี้ค่ะ เรามาช่วยกันพาเนตรนารีเดินกลับค่ายกันนะคะ เอาละลากเส้นมาทางขวาค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ เราก็ต้องใช้ตัว R นะคะ เราจะใช้ตัว R มาอยู่ในลำดับที่หนึ่งค่ะ ต่อไปค่ะ เราจะเดินลงนะคะ ค่ะ เมื่อเราเดินลงนะคะ ก็ให้ใช้ตัว D ค่ะ ต่อไปค่ะ เราเดินลงค่ะ เดินลงก็ใช้ตัว D อีกนะคะ ต่อไปก็เดินลงค่ะ ก็เลือกตัว D เลยนะคะ ใส่บัตรคำสั่งเดินลงค่ะ ต่อไปก็เราเดินลงอีกค่ะ ใส่บัตรคำสั่ง เดินลงค่ะ ต่อไปเราเดินลงค่ะ เลือกบัตรคำสั่งตัว D เหมือนเดิมนะคะ ต่อไปเดินลงค่ะ มาทางนี้ไปทางไหนต่อคะ ไปทางซ้ายไม่ได้นะคะ เสือเสือเราก็ต้องไปทางขวาค่ะ เดินขวาค่ะ เมื่อขั้นนี้เดินขวาเราก็ไปเลือกเดินขวา เดินขวาใช้ตัว R นะคะ เราเดินมาแปดคำสั่งแล้วนะคะ เดินขวาค่ะ ต่อไปก็เดินขวาค่ะ เราจะเดินขวาต่อหรือจะขึ้นดีคะ ถ้าเราอยากได้เส้นทางที่สั้นที่สุด เราต้องขึ้นค่ะ การเดินขึ้นนะคะ เดินขึ้นเรามาดูค่ะ เดินขึ้นเราใช้คำสั่งไหนคะ เดินขึ้นเราจะใช้คำสั่งสัญลักษณ์ ตัว U ค่ะ เดินขึ้นอีกนะคะ เดินขึ้นเราใช้ตัว U นะคะ ต่อไปเดินขึ้นค่ะ ตัว U เหมือนเดิมค่ะ ไปก็เดินขึ้นค่ะ ใช้ตัว U ค่ะ เราใช้ สิบสี่ คำสั่งแล้วนะคะ ต่อไปค่ะ เดินขึ้นค่ะ ใช้ตัว U ค่ะ เราจะไปทางไหนกันต่อดีคะเด็กๆถ้าเราเดินขึ้นไปเราก็จะไปทาง ไปทางค่ายพักไม่ได้ใช่ไหมคะ ฉะนั้นเราก็ต้องเดินขวาค่ะ เดินขวาอีกสองครั้งนะคะ ตะกี้พอลากสองครั้งนะคะ เดินขวาสองครั้งก็ เอาเดินขวามาใส่อีกสองครั้งค่ะ ค่ะ ต่อไป ทางนี้เราก็ต้องเดินลงนะคะ เราอย่าเดินขึ้นไปหาเสือนะคะ เดินลงหนึ่งครั้งค่ะ เดินลงก็ใช้ตัวดีนะคะ ลากตัวดีมาค่ะ เราเดินลงต่อไม่ได้นะคะ เจอต้นไม้ เราก็ต้องเดินขวาค่ะ ลากมาทางขวาก่อนนะคะ เติมบัตรคำสั่งเดินขวากันค่ะ ลำดับที่สิบเก้าเดินขวาค่ะ เราถึงที่พักแล้วนะคะ เดินลงค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็เลือกคำสั่งเดินลงค่ะ ลำดับที่ยี่สิบค่ะ เราถึงหรือยังคะ ถึงแล้วค่ะ ต้องทำไงคะ ถึงแล้วก็ต้อง เข้าไปอยู่ในค่ายนะคะ ก็จะต้องใช้คำสั่งตัว P ค่ะ เข้าค่ายค่ะ เป็นไงกันบ้างคะเด็กๆ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราใช้ทั้งสิ้น ยี่สิบเอ็ด คำสั่งนะคะ ถ้าใครที่จดไม่ทันนะคะ ยังไม่เข้าใจนะคะ นักเรียนก็หยุดวิดีโอไว้นะคะ ทำการลากเส้นนะคะ ไปจากจุดที่เนตรนารีเนตรนารีอยู่ให้ไปถึงค่ายนะคะ เสร็จแล้วก็ มาจดลำดับคำสั่งที่ได้ หนึ่งถึงยี่สิบเอ็ด นะคะ นักเรียนจดลงในใบงานของนักเรียนให้เรียบร้อยแล้ว นักเรียนก็ ทำแบบฝึกนักเรียนที่อยู่ในฟอร์มออนไลน์นี้นะคะ ซึ่งนักเรียนจะทำได้ง่ายแล้วก็ถูกต้อง กว่าการที่นักเรียนไม่ได้บันทึกลงไปค่ะ ถ้าไม่ชัดนักเรียนดูตรงนี้อีกรอบนึงนะคะ การเรียนวันนี้นะคะ ก็สิ้นสุดเพียงเท่านี้นะคะ นักเรียนมาช่วยกันสรุปสิคะว่าเรื่องที่เราเรียนวันนี้นะคะ เราเรียนเรื่องอะไรกันคะ จากกิจกรรม ของวันนี้นะคะ สรุปได้ว่าการเขียนชุดคำสั่งหรือโปรแกรมแบบลำดับที่ได้ผลลัพธ์เหมือนกันอาจทำได้หลายวิธีค่ะ พบกันใหม่สัปดาห์หน้า วันนี้สวัสดีค่ะ